พี่โอ๊ตปราโมทย์ประธานดาราไทยคนแรกที่เข้ามาอยู่ในเกม FC Online จะโหดขนาดนั้นไหมจะปั่นโค้งๆแบบที่น้าหังบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับพี่เองนะครับจานเต้นะครับผมโอเค วันนี้เราก็มารีวิวในเรื่องของพี่โอ๊ตปราโมทย์ประธานนะครับผมมาในคลาสของ Vota Life Ambassador นะครับผมก็เอาจริงๆนะจริงๆ ส่วนตัวพี่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับผมที่จะมีดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนาะเข้ามาเป็น เรียกว่าตัวละครนะครับตัวผู้เล่นเนาะในเกม FC Online จริงๆได้นะครับผมก็ค่อนข้างแอบเซอร์ไพรส์ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนเนาะนะครับสำหรับใครที่ดราม่าหรืออะไรอย่างงี้ว่าโอ๊ยจะเอาอะไรอย่างงี้มาทำไมนะครับผมแล้วก็เฮ้ยพี่เอาพี่โอ๊ตปราโมทย์ประธานมา stat แบบนี้โอ้โหมันเวอร์เกมจะพังหรือเปล่านะครับผมก็ตัวพี่โอ๊ตปราโมทย์บวก8เนาะก็จะอยู่มีอายุแค่ 1 เดือนนะครับหลังจากที่เปิดการ์ดเนาะนะครับแต่ว่าในเรื่องของพี่โอ๊ตปราโมทย์ที่บวก5เนาะก็จะอยู่ได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ AP ก็ 99 นะครับผมก็ไม่น่าจะมีใครเอาลงหรอกนะครับผมก็เรียกว่าเล่นกันสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะครับผมอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสเยอะเนาะนะครับยิ่งซีเรียสยิ่งปวดหัวนะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์เนาะซ้าย 5 ขวา 5 ไปเลยนะครับผมรูปร่างค่อนข้างหนาเลยนะครับผม FP อยู่ที่ 28 เนาะนะครับนิสัยที่ให้มานี่คือเบิ่มๆเลยนะครับผมก็มีในเรื่องของชอบเถียงกรรมการนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของยิงปั่นโค้งหรือว่า finish shot นั่นเองนะครับผมแล้วก็ชอบเล่นลูกทักษะเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับผมแล้วก็ชอบเล่นลูกผาดโผนสุดท้ายเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของการยิงลูกชิปเนาะใน stat ทางด้านขวานะครับผมเมื่อเข้า color team แบบ color team สีทองบูสีทองแล้วเนาะความแข็งแกร่งอยู่ที่ 130 ครับผม speed ต้น 134 ความเร็ว 124 นะครับผมเลี้ยงบอล 128 ควบคุมบอล 127 ส่งสั้น 125 นะครับผมจบสกอร์ 137 พลังการยิง 141 นะครับผมมงบอล 300 300เฮียเลยมงบอล 132 ยิงไกล 300 เอ้ยเฮ้ยยิงไกล 136 บอลเล่ 129 แล้วก็ยิงตำแหน่ง 126 นะครับผมก็สำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะครับผมส่วนตัวพี่แล้วลองเล่นแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับผมยิงปั่นได้พลังการยิงดีเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็ลูกดื้อนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมส่วนจุดเด่นๆเลยเนาะของพี่โอ๊ตปราโมทย์ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบเรียกว่ายังไงความพริ้วความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของยิงปั่นโค้งนะครับผมค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็เรียกว่ายังไงอ่ะคือเอาจริงๆหลายๆคนนะครับก็แอบดราม่าเนาะว่าแบบจะเอาเข้ามาทำไมทำไมไม่เอาเข้ามาตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่อยากให้มองในจุดของเรื่องดราม่ามากนะครับผมก็อยากให้มองเป็นแนวทางสีสันของเกมนี้แล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็แบบผู้เล่นที่เขาอาจจะแบบไม่ได้มีเงินเติมเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับในการจับแบบตัวที่แบบเทพๆบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็สำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะไม่ว่าจะยิงไงนะครับผมก็ค่อนข้างคมเลยซ้ายก็คมขวาก็คมนะครับ low shot ก็แรงนะครับดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของการฝากบอลกับพี่โอ๊ตไว้เวลาแบบเราต่อบอลก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่เล่นแบบพลิ้วๆหน่อยนะครับเล่นลูกทักษะเก่งๆนะครับผมก็จะช่วยทำให้มันเก่งขึ้นไปอีกกว่าเดิมมากๆเลยนะครับสำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์ประธานเนาะนะครับผมก็ นะครับสิ่งสุดท้ายที่อยากบอกเนาะก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์กันนะครับผมก็ไม่ได้อยากให้เป็นดราม่าอะไรแบบนี้มากมายนะขอร้องอย่าดราม่ากันเลยนะครับผมเครียดปวดหัวนะครับมาเล่นกับพี่สนุกสนุกกันดีกว่านะครับในเกม FC Online นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจบไฮไลท์เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็อาจจะมีเรื่องอัปเดตประมาณนึงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยโอเค let's go เปโดวิ่งมาพลิกมา ไหลให้เอ็นคุณกูเอ็นคูไหลให้พี่โอ๊ตปราโมทปั่นลูกนี้ไปก็ไม่เหลือฮะ ที่บ้าเอ่ยปั่นโคตรคมอะไรวะนะ เฮ้ย คือใครเอาไปปั่นนี่คือแบบตอบโจทย์อะแค่นั้นแหละแจ้งแค่นี้ สวัสดีพี่โอ๊ตปราโมทปาทานพยายามเลี้ยงมา พี่โอ๊ตเลี้ยงมาพี่โอ๊ตปั่นแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ติดเซฟ โอ๊ตปราโมทพยายามดึงจังหวะมาแล้วก็ low shot ลูกนี้แต่ว่าติดอีกทีแล้วได้จังหวะแล้วยิงไป คมคม สวัสดีพี่โอ๊ตปราโมทปาทานปินตัวมา ปินมาพยายามเบียดแย่งพี่โอ๊ตปราโมทไหลมาเมสันเมาไหลขึ้นพี่โอ๊ตยิงไป สบายสบาย บลัก ไหลมาที่พี่โอ๊ตปราโมทพี่โอ๊ตปราโมทยิงติดพี่โอ๊ตปราโมทปั่นอีกทีก็ไม่เหลือ โอ้โหคือเรื่องปั่นนะใครเอาไปยิงปั่นคือโคตรโกงโคตรใช่ โคตรเข้าข้อโคตรเข้าข้อ บลักฮะ แลมพาดมา อาซาไหลมาให้พี่โอ๊ตปราโมทพี่โอ๊ตปราโมท first touch มาลูกนี้วิ่งมาแล้วปั่นโค้งๆไม่เหลือ อาซาตัดบอลไม่ได้อาซา ลากมาไหลให้พี่โอ๊ตปราโมทวิ่งมาลูกนี้แล้วก็พลิกมายิงอะฮะโอ้ เหนือชั้นสุดๆฮะ จังหวะนี้พี่โอ๊ตปราโมทนะฮะมาดูจังหวะยิงลูกโทษกันบ้างนะไม่ใช่ลูกโทษไอ้บ้าเอ้ยลูกฟรีคิก ฟรีคิกลูกนี้ซัดไปแล้วติดกำแพง เอ็งกูไหลมาให้พี่โอ๊ตปราโมท วิ่งมาเล่นท่าในกรอบเขตโทษโดนสกัดมาแล้วยิง low shot ลูกนี้ไปฮะ เรื่องความพริ้วนี่ต้องยกให้เขาเป็นโนหนึ่งเลยว่ะ สวัสดีเมสันเมาส์สกัดบอลมาเมสันเมาส์ไหลมาให้ที่พี่โอ๊ตปราโมท first touch มาลูกนี้ก็หลุดอีกแล้วสิฮะมันหลุดง่ายเกินไปไหม พี่โอ๊ตปราโมทยิงมา มันหลุดง่ายเกินไปหรือเปล่าวะอันนี้สงสัยนะ เหมือน GM ปรับนะหยอกหยอกหยอกมันก็อยู่ที่คนเล่นด้วยบ้าเอ้ยว่าเก่งแค่ไหน มาที่พี่โอ๊ตปราโมทเหมือนเดิมเรา first touch มาลูกนี้เหมือนเดจาวู พี่โอ๊ตปราโมทแล้ว ยิงมา เหนือชั้นหน่อยเด้อ
Easy.
สวัสดีบัลลัก เดบรอยไหลมาที่โอ๊ตปราโมท first touch มาแต่อ้อมเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับเนี่ยแล้วยิงปั่นโค้งๆก็ไม่เหลือเนี่ย ปั่นหน้ากรอบปั่นนอกกรอบปั่นในกรอบก็ได้หมดไหนเหลือแต่ปั่นน้ำปั่นขายนี่แหละ สวัสดีเอเมอร์สันแย่งบอลมาเดบรอย ไหลมาที่บัลลักใช้ความแข็งก็ว่าไหลมาที่พี่โอ๊ตปราโมท first touch ก็หายอีกแล้วสิครับผม แล้วลูกนี้ปั่นโอ้โห เกินคำบรรยายบ้าเอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง สวัสดีบัลลัก หลักแย่งมาไหลมาที่เอเมอร์สันเอเมอร์สันสปินตัวมาเอเมอร์สันดีไม่ได้ เอเมอร์สัน ไหลมาที่เดบรอยพี่โอ๊ตปราโมทเก็บบอลมาได้ แล้วยิง โคตรคมมาโคตรคมมาไปใช้กันนะเฮ้ย บัลลัก ไหลมาที่พี่โอ๊ตปราโมทเอ็นคุณคู เอ็นคุณคู เอ็นคุณคูไหลมาที่คืนที่โอ๊ตปราโมท first touch มาลูกนี้ก็หนีหายอีกแล้วดิแล้วฟึบฟึบป่ะ สบายสบาย โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับไฮไลท์เนาะนั่นแหละครับอย่างที่พี่บอกไปเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการยิงนะครับผมยิงโค้งยิง low shot อะไรอย่างงี้ก็ทำได้หมดเลยทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่โอ๊ตปราโมทย์ปาทานนะครับผมในคลาสของ Volta Life Ambassador นะครับผมก็ที่จริงแล้วนะเราสามารถเล่นพี่โอ๊ตปราโมทย์ปาทานได้นะครับถ้าสมมติว่าบวก8มันหมดแล้วไม่แน่ใจว่าบวก5มันจะหาจากไหนนะแต่ว่าน่าจะมีแหละนะครับผมก็สามารถเอาพี่โอ๊ตปราโมทย์เนาะไปเล่นในโหมด Volta Life ได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับแต่ถ้าใครจะเอามาเข้าทีมจริงๆเนาะในตัวของบวก5เนาะก็ค่อนข้าง AP เยอะเกินไปนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่นะครับผมส่วนถ้าใครนะครับจะให้พี่โอ๊ตปราโมทย์ยืนปีกอะไรอย่างเงี้ยนะก็แอบค่อนข้างยากมากนิดนึงนะครับผมเพราะความเร็วก็อาจจะไม่ได้จัดจ้านแบบขนาดเป็นปีกเรื่องการเปิดบอลอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับผมก็จะไปโดดเด่นในเรื่องของกองหน้าหรือว่า CF นั่นเองนะครับผมเป็นแนวนี้มากกว่านะครับผมโอเคก็นะครับเรื่องที่พี่อยากอัปเดตอีกเรื่องนึงเลยนะก็ณตอนนี้นะครับผมก็สามารถสมัคร member ได้แล้วนะครับผมถ้าใครอยากมาใกล้ชิดกันนะครับเรามีกลุ่ม Discord ไว้คุยกันไว้ปรึกษาพี่อะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถสมัคร member มาได้เลยนะครับผมแล้วก็พอเราสมัคร member เสร็จนะครับก็จะมีโพสต์สำหรับสมาชิกเท่านั้นเนาะสำหรับ member เนาะก็สามารถกดเข้าลิงก์ Discord นั้นมาได้เลยนะครับผมสมัครได้ที่ด้านล่างเลยเนาะแค่เดือนละไม่กี่บาทนะครับผมก็สามารถใกล้ชิดกันได้มากขึ้นแล้วก็เป็นการสนับสนุนพี่โดยตรงแบบอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็ยังไงถ้าใครชอบคอนเทนต์ของพี่นะครับก็สามารถไปสมัคร member กันได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่อยากอัปเดตเนาะก็จะเป็นในเรื่องของถ้าใครอาจจะยังไม่ทราบเนาะก็สามารถมาเจอกับพี่ได้เลยนะครับผม ในไลฟ์สดของพี่ทุกวันเนาะก็ตอนแรกพี่ปรับเวลาที่พี่ไลฟ์นะจะเป็นแบบพวก3ทุ่ม4ทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะพี่ก็จะปรับเวลามาไลฟ์แบบช่วงหัวค่ำบ้างนะครับผมก็อาจจะเป็นในช่วงเวลาประมาณ2ทุ่มเป็นต้นไปเนาะนะครับผมก็จะจบ4-5ทุ่มหรือเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับแต่ว่าจะสตาร์ทเร็วขึ้นเนาะก็สำหรับน้องๆที่แบบว่าอาจจะอยู่ดึกไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะนะครับผมส่วนใครที่แบบเคยเห็นว่าใต้คลิปพี่บอกไว้3ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ลดเวลามา1ชั่วโมงนะครับผมประมาณทุ่มนึง2ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเจอกันได้เลยนะทุกวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆช่องทางนะครับที่พี่อาจจะเปิดเพิ่มนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นพี่โอ๊ตปราโมทย์ปาทานนะครับผมแม่งโคตรโหดเลยป้าเอ้ยโอเคสำหรับวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ support ไปละ see you again next time เจอกันครับ